ประมวลภาพกิจกรรมประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนอง วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทย เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันหลักของชาติ ร่วมประชุมติดตามผลการดำเนินงานโครงการตามแผนการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รอบที่สอง วันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่งประชุมใหญ่สามัญประจำปีสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขระนอง จำกัด วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอรรถชัยจันเจริญสหกรณ์จังหวัดระนองเป็นประธานการประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนการควบคุมภายในสหกรณ์นอกภาคการเกษตร ครั้งที่สอง กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สองร่วมประชุมคณะกรรมการกลุ่มเกษตรกรทำสวนยาง สกย.บ้านฝ่ายคลองน้ำจืด วันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กพส.ร่วมกับกสศสองร่วมประชุมคณะกรรมการกลุ่มเกษตรกรทำสวนปากจัน วันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่งร่วมโครงการอาสาสมัครสหกรณ์ภายใต้กิจกรรมพัฒนาอาสาสมัครสหกรณ์ วันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอรรถชัยจันเจริญสหกรณ์จังหวัดระนองร่วมประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัด คทช.จังหวัด ครั้งที่สอง วันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สองร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี สหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านบางแก้วจำกัด วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนอง ร่วมพิธีเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาณถ้ำพระขยางอำเภอกระบุรี พิธีถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่มและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมรับฟังการประชุมชี้แจงการใช้เครื่องมือเครดิตล็อก เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ผ่านระบบ Zoom Meeting วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปีสหกรณ์การเกษตรสุขสำราญ จำกัด วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนองร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สองร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปีสหกรณ์การเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินป่าน้ำขาว จำกัด วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สหกรณ์จังหวัดระนองร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปีสหกรณ์กองทุนสวนยางคอคอดกระ จำกัด กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่งร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี สหกรณ์การเกษตรปาล์มน้ำมันกะเปอร์ จำกัด วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สหกรณ์จังหวัดระนองร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์จัดเก็บข้อมูลประกอบการพิจารณาคัดเลือกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สหกรณ์จังหวัดระนองร่วมเปิดโครงการสร้างโอกาสเสริมศักยภาพกลุ่มเกษตรกรผู้ผลิตกาแฟโรบัสต้าจังหวัดระนอง และเชื่อมโยงช่องทางตลาดสำหรับเกษตรกรลูกค้าพักชำระหนี้ตามนโยบายรัฐบาล และร่วมกิจกรรมเปิดบ้านการเรียนรู้ Open House โครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน ตามพระราชดำริภายใต้ชื่อ รู้พอเพียงอยู่พอสุขบ้านบางไทร วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนองจัดประชุมคณะกรรมการเพื่อคัดเลือกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ ระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชุมใหญ่สามัญประจำปีสหกรณ์การเกษตรกระบุรี จำกัด ร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี กลุ่มเกษตรกรทำสวนยางสกยบ้านฝ่ายคลองน้ำจืด และร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์การเกษตรสุพนิมิตกระบุรี จำกัด กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่งร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการยกระดับการบริหารงานสหกรณ์อิสลามเพื่อสร้างความเข้มแข็ง วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอัธชัยจันเจริญสหกรณ์จังหวัดระนองเข้าร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการ ครั้งที่ แปด กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สองร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี สหกรณ์กองทุนสวนยางจปรสามจำกัด วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดลุ่มตรวจการสหกรณ์จัดโครงการประชุมคณะทำงานระดับจังหวัดแก้ไขปัญหาในการดำเนินงานของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่มีข้อบกพร่อง จังหวัดระนองครั้งที่สี่ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ร่วมประชุมคสปสารพลังประชารัฐ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากและวิสาหกิจเพื่อสังคม กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่งร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปีสหกรณ์การเกษตรเมืองระนอง จำกัด วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปีกลุ่มเกษตรกรทำสวนนาคา ร่วมประชุมคณะกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรจังหวัดระนอง จำกัด วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชุมคณะกรรมการอำนวยการจัดทำคำขอขึ้นทะเบียน กำกับดูแลและอนุญาตการใช้สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์สินค้า กาแฟระนอง ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์